สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้แล้วนะครับ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ทีมชาติไทยชุด U23 ของเรานะครับ จะลงสนามในค่ำคืนนี้เวลา 20 นาฬิกานะครับ เป็นแมตช์สำคัญนะที่จะเจอกับเจ้าภาพก็คืออินโดนีเซียนะครับ ในแมตช์ตัดเชือก หรือนัดรองชนะเลิศนะครับ ในการที่จะตัดเชือกเข้าชิงนะครับ ซึ่งในแมตช์นี้นะครับ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ ผมคิดว่าเป็นสรวัตรโพสมันนะครับ เซนเตอร์แบ็กนะครับทั้งสองคนก็จะมีชนภัทรบัวพันธ์นะครับ น่าจะกลับมาลงสนามได้ในแมตช์นี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ภัทรพลศึกษากิจนะครับพลเอกมณีกรนะครับ ก็น่าจะลงเป็นตัวจริงนะครับ หลังจากแมตช์ที่แล้วลงเป็นตัวสำรองนะครับ น่าจะลงมาตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับสพลน้อยวงนะครับ แมตช์ที่แล้วเล่นดีครับ น่าจะได้ลงอีกในวิงแบ็กฝั่งขวา ส่วนนะครับมิดฟิลด์คู่ตรงกลางนะครับ น่าจะเป็นชัยพลอดทนแล้วก็สิทธาบุญล่านะครับ ซึ่งแสดงผลงานได้ดีพอสมควร ส่วนมิดฟิลด์แดนรุกนะครับ ตัวสนับสนุนนะครับ ยืนคู่อยู่กับนะครับ น่าจะอยู่ใกล้กับยศกรบุรพาก็ได้แก่เสกสรรราตรีธนาวุฒิโพชัยนะครับ แมตช์ที่แล้วเนี่ยธนาวุฒิโพชัยที่จริงนักเตะคนนี้นะ จากหนองบัวเนี่ยเป็นนักเตะที่มีอนาคตไกลนะครับ มีธนาวุฒิโพชัยเนี่ยตอนเล่นU20นะเขาก็ยิงได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกัน แต่ดูหน่วยก้านนะครับ ดูนะครับการวิ่งดูวิธีการเล่นต่างๆ เนี่ยธนาวุฒิโพชัยเนี่ยถ้าเพาะบ่มไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเขาคือนักเตะเกรด A คนหนึ่งเลยนะครับก็ผมกำลังคิดว่าจะเป็นธนวุฒิโพชัยหรือชวันวิทย์แซ่เล้านะดาวรุ่งนะครับ จะลงในตำแหน่งปีกซ้ายในแมตช์นี้นะ ผมเดาไม่ออกนะ จะเป็นธนวุฒิลงมาก่อน เก็บชวันวิทย์แซ่เล้าไว้ทีหลังผมก็ไม่แน่ใจนะตำแหน่งปีกซ้ายผมไม่แน่ใจนะสองคนนี้นะครับ ส่วนทางด้านปีกขวาแน่นอนครับ จะเป็นพันธมิตรประพันธ์นะครับ หรือน้องมิตซูเนี่ย ซึ่งแมตช์ที่แล้วเนี่ยผมก็ดูว่ายังเล่นกักๆอยู่นะ พันธมิตรประพันธ์เนี่ยก็เป็นนักเตะที่เคยขึ้นชุดใหญ่มาแล้ว ก็คือมีฝีเท้าที่ดีนะครับ ตอนเล่นอยู่กับสโมสรนะ แต่พอมาเล่นทีมชาติเมื่อไหร่เนี่ย พันธมิตรจะรู้สึกเกร็งๆครับ จุดนี้เป็นจุดที่โค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยจะต้องแก้ให้ขาดนะ ถ้าแก้พันธมิตรขาดนะครับ ก็คงไม่ต้องตามโค้ชเตี้ยมาแก้ช่วยนะ <laughs> ถ้าแก้ขาดนะเย็นนี้มันแน่ เพราะพันธมิตรเนี่ย นะครับที่จริงแล้วเขาเป็นนักเตะที่บู๊ดุดันนะ แต่นะครับพอมาขึ้นเล่นทีมชาติแล้วรู้สึกเขาจะล็อกบ่อยกับตัวบ่อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อยากจะให้พันธมิตรสู้ๆครับเย็นนี้รับรองสนุกแน่ถ้าพันธมิตรเข้าลุยนะมิตซูลุยเนี่ยสนุกแน่ ส่วนนะครับกองหน้าตัวเป้าเราคงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากยศกรบุรพาครับ นักเตะศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็ขึ้นชุดใหญ่มาแล้วนะครับ และก็เป็นหนึ่งเดียวครับ ความหวังในการทำประตู นะครับนอกจากในแมตช์นี้ธนาวุฒิโพชัย นะครับจะได้ลงสนาม ร่วมกันนะครับ แล้วก็ธนาวุฒิโพชัยจะต้องพีคด้วย นะครับเพราะแมตช์ที่ผ่านมาเล่นไม่ค่อยออก ดูไม่มีความมั่นใจนะมันทำให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเราอ่อนนะทั้ง พันธมิตรทั้งด้านขวาก็ไม่มั่นใจ ธนาวุฒิโพชัยทางซ้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน นะครับมันทำให้เกมกับเมียนมาเนี่ย ติดปัญหาอุปสรรคไปตลอด ประกอบกับแมตช์ที่แล้วพลเอกมณีกรไม่ได้ลงด้วยนะครับ ทำให้เสกสรรราตรีต้องไปยืนล่างยืนหลัง นะครับไม่ได้ช่วยเกมรุกเท่าไหร่ ทำให้ตรงบริเวณกลางเนี่ยมิดฟิลด์ไม่มีตัวสนับสนุน แต่ในแมตช์นี้มีเท่าไหร่ต้องจัดลงให้เต็มครับ กักไว้ไม่ได้เลย เสกสรรราตรีเนี่ยจะต้องสนับสนุนเกมรุกเต็มที่ ส่วนนะครับธนาวุฒิโพชัย หรือพันธมิตรประพันธ์จะต้องพีคให้ได้ครับ ถ้ายังติดติดขัดขัดชวันวิทย์แซ่เล้านะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีคนหนึ่งนะ ที่จะสามารถทดแทนนะครับบริเวณปีกซ้ายนี้ได้ ก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าการเจอกับเจ้าภาพเย็นนี้นะครับ เจ้าภาพเองเนี่ยมีความเร็วมีความแข็งแกร่ง มีแผนการเล่นที่ออกไปใน ทรงสากลนะเป็นลักษณะเล่นเหมือนยุโรป ผมก็อย่างที่ผมเคยอธิบายเพื่อนๆฟังไปแล้วนะครับว่า นักเตะนะครับมีลูกครึ่งก็ใช่ครับมีแค่ตัว2ตัวนั่นแหละอยู่ในทีม มีเยนลาเว่นนะครับแล้วก็มีนักเตะที่อยู่ในทีมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเตะ ที่เป็นนักเตะอินโดนีเซียแท้ๆครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะตอนที่อยู่รุ่นเล็กนะ ฝีเท้าก็ไม่ได้ห่างจากเด็กเราเท่าไหร่ แต่นะครับหลังจากที่อินโดนีเซียทำทีมโปร เรียกนักเตะนะครับจากทาง ฮอลแลนด์มาเต็มทีมเนี่ย มันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะ ใน passion ในวิธีคิดในรูปแบบการเล่นนะของ ทีมเยาวชนของอินโดนีเซีย ซึ่งดูไปดูมาเนี่ยเขาเริ่มจะเล่นเหมือนชุดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่ไงครับที่ผมบอกว่าเรื่องแบบนี้นะมันมีจริงนะ ไอ้เรื่องการ เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ น้องๆเขาที่เล่นอยู่ในรุ่นเยาวชนเนี่ยเขาจะพัฒนาเพราะว่าเขาจะมองดูชุดใหญ่เสมอ เวลาเขาเล่น แต่นะครับการเล่นลักษณะนี้มันต้องนะครับ เป็นการเล่นที่ต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งด้วย จาก passion ที่อยากจะเล่นเหมือนชุดใหญ่ และพยายามที่จะ ดูแลร่างกายแล้วก็พยายามที่จะ ใช้หัวใจในการเล่น ทำให้เด็กของอินโดเนี่ย วิ่งไม่มีหมด ในขณะที่ทีมของเราเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่าฝีเท้าเราไม่ได้น้อยหน้าอินโด เพียงแต่ว่ายังเหมือนขาดความมั่นใจหรือเล่นไม่เต็มร้อยยังเล่นกักๆนะฮะ แล้วก็เรี่ยวแรงก็จะไปหมดช่วงปลาย ความจริงแล้วนะครับ นาทีที่ 60-70 ที่เราเริ่มหมดเนี่ย ถ้านักเตะนะอยู่ในทัวร์นาเมนต์หรือในเกมนะยกตัวอย่างเช่นนะ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย ในนัดที่ไปเสมอกับซาอุดิอาระเบียนะครับ สู้จนหยดสุดท้ายครับ นะครับชุดใหญ่ของเราชุดอิชินั่นแหละปีที่แล้วอะ แล้วก็นัดที่เจอกับเกาหลีที่ไปเสมอเกาหลีที่บ้านเขาอะ ชุดใหญ่น่ะ สู้จนหยดสุดท้ายเหมือนกัน เขาเรียกว่ามัน มีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นนะทำให้เด็กเราเนี่ย นะครับวิ่งตลอด90นาที หรือวิ่ง120นาทีก็ยังได้ นะครับนอกจากจะเป็นตะคริวก่อนนะไอ้เรื่องนั้นบังคับไม่ได้สภาพร่างกายแต่ถ้าด้านจิตใจเนี่ย คือมันจะหมดมันจะมีก๊อก2ก๊อก3นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มันก็มี2อย่างนี่แหละที่อินโดมีก็คือ1เขามีทีมโปรให้เป็นตัวอย่างเด็กก็เลยมี speed เร็วมีวิธีการเล่น พัฒนาเทคนิคเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับชุดใหญ่ นี่มันเป็นต้นแบบครับโค้ชนะครับก็แค่เติมเข้าไปเติมเข้าไปเท่านั้นเองครับไม่ต้องไปเคี่ยวไปเข็น แต่โค้ชของเราเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งหนักใจนะ เพราะว่าไม่รู้จะเข็นเด็กยังไงบางครั้งเนี่ยเด็กใจไม่เอาอะ ใจไม่ร้อยอะ จะต้องหาเหลี่ยมหามุมจะต้องมีจิตวิทยาสูงมากในห้องแต่งตัว นะครับหรือมีจิตวิทยาสูงมากในการซ้อมทำให้เด็กลงสนามด้วยความมั่นใจและเต็มร้อย อันนั้นยังเป็นปัญหานะเพราะเราไม่มีทีมโปรนะ ในชุดใหญ่ของเรา ที่จะพอจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นหมุดหมาย ในการใช้เทคนิคต่างๆในการเล่นให้เหมือนชุดใหญ่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือ เรื่องการวิ่งนะครับ วิ่งตลอด90นาทีให้ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าเด็กๆของเราวิ่งได้ครับอายุประมาณนี้20ต้นไม่มีหมดหรอกครับ ตามธรรมชาติร่างกายของคนเราเนี่ย ถึงจุดหนึ่งมันจะมีก๊อก2ก๊อก3แต่มันอยู่ที่ว่าหัวใจหรือว่าร่างกายจิตใจเนี่ย จะพร้อมใช้แรงก๊อกที่2ก๊อกที่3หรือไม่หรือจะไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ก็คือหมดอย่างที่เราเห็นนี่แหละ นาที70เริ่มเดินกันแล้วเริ่มวิ่งนะครับเริ่มเล่นสเปซสปะแล้ว ซึ่งเป็นลักษณะปกติของทีมชาติไทยเรา แต่นะครับอินโดก็ทำไมทำได้ครับ เพราะว่าเขามีแฟนบอลเชียร์เต็มสนาม เกือบทุกแมตช์ที่แข่ง มันทำให้กำลังใจฮึกเหิม นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่มันบีบเขาอยู่ตอนนี้ ก็คือถ้าเล่นไม่ได้มาตรฐานนะเหมือนชุดใหญ่ เขาจะไม่มีโอกาสติดทีมชาติเลย เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะที่มาจากยุโรปเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะ เขาเล่นนะอยู่ในยุโรปเนี่ย เขาจะไม่มีหมด เพราะหนึ่งเขาซ้อมดีสองโค้ชเขามองอยู่ ถ้าวิ่งนะครับเหยาะเหยาะแย่70นาทีที่70เริ่มอ่อนเริ่มเล่นไม่ได้เนี่ย เขาจะปลดลงมานั่งสำรองทันทีหรือไม่ให้เล่นตัวจริง ตรงจุดนี้มันเป็นการบังคับให้เด็ก จะต้องวัดกันด้วยฝีเท้าในยุโรปพอมาติดทีมชาติ มันก็กลายเป็นนิสัยครับ มันทำให้ชุดใหญ่ของอินโดที่มาจากฮอลแลนด์ นะครับ ถ้าเราดูดีๆแล้วนะ ไม่ว่าจะเจอกับจีนนะครับ เจอกับหลายๆทีมนะเขาวิ่งครับ เจอกับบาเรนนี้ครับ วิ่งตลอด 90 นาที ไม่มีผ่อนไม่มีหยุด ดังนั้นเด็กๆเขาเห็น นะครับ เขาก็ได้ต้นแบบในการวิ่งในการลุย นะครับ แล้วรวมทั้งแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เต็มสนามหลายหมื่นคนเนี่ย มันทำให้จิตใจเขาฮึกเหิม สิ่งเหล่านี้แหละครับ เราพูดเสมอว่าเด็กเราเนี่ยเล่นถึงนาทีที่ 70 80 แล้วจะหมด เพราะอะไรครับ เพราะสภาวะจิตใจครับ ร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ นะครับผมเชื่อนะคือถ้าท่านเคยเล่นกีฬาเนี่ยจะเชื่อว่า ถ้าเราจิตไม่ตก หรือเราเนี่ยมุ่งมั่นเต็มที่ มีแรงบันดาลใจอะ เราจะไม่หมดเลย นะครับ มันมีแรงวิ่งต่อ มันเหมือนก๊อกสองก๊อกสามที่เราต้องวิ่งต่อ จากที่ผมพูดเหมือนไฟไหม้บ้านแล้วแบกตู้เย็นได้ มันจะมีก๊อกของมันนะ นอกจากจะเป็นตะคริวหรือว่าจะบาดเจ็บอะถึงจะสกัดอยู่ได้นะสำหรับก๊อกสองก๊อกสามเนี่ย ทำอย่างไรให้เด็กเรามีก๊อกสองก๊อกสาม ก็ด้วยความที่เราต้อง train เขาฝึกเขาให้เป็นมืออาชีพในการขึ้นสโมสรใหญ่ๆ อย่าคิดว่าวิ่งแค่นี้ได้เล่นเมืองทองแล้วนะ เล่นแค่นี้เนี่ยได้เล่นพีทีประจวบ หรือเล่นแค่นี้เนี่ย คุณสามารถเล่นกับบุรีรัมย์ได้ไม่พอครับ คุณจะต้องวิ่งเกินกว่านั้น คุณต้องสามารถไปเล่นกับลูเวนไปเล่นกับโอบีโอเรนเซ่ ไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอลิมปิกลียง คุณต้องไปเล่นอย่างนั้นได้ ถ้าจะไปเล่นอย่างนั้นได้ คุณต้องวิ่งเกินร้อย ดังนั้นนะครับ เด็กเราจะต้องถูกฝึกมาแบบนี้ แล้วเรื่องอาหารการกินเนี่ย เป็นประเด็นเหลือเกินครับ นักเตะของเรานักเตะไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท้องเสียปวดท้อง ทานอาหารไม่ได้ นะครับ ถ้าเชฟบินไปช้าเนี่ย ก็คือเกิดประเด็นแล้วครับ ไม่ร้อยละ ที่จริงแล้วนะครับ การเป็นนักกีฬาเนี่ย เราจะต้องบอกน้องๆเรานะครับ ต้องกราบเรียนเลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ การกินอาหารเนี่ย นักเตะอย่างโรนัลโดหรือนักเตะอื่นๆ ที่เขาดูแลรักษาสุขภาพของเขาอะ บางครั้งเขาอดนะครับ อดในสิ่งที่เขาอยากจะกิน เขากินในสิ่งที่มีประโยชน์และนะครับ เป็นผลดีต่อร่างกายในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาอะ เรานะครับจะต้องเน้นเรื่องนี้ด้วย นะครับว่า มื้อนี้ถ้าไม่ได้กินผัดกะเพราไข่ดาวหรือว่า อะไรจะไม่มีแรงวิ่งไม่ได้กินข้าวผัดเนี่ยวิ่งไม่ได้ ถ้าไปหัดแบบนั้นมันก็ไทยๆครับ ไทยๆเกินไป คุณจะต้องนะครับมี อาหารสากลนะ <laughs> ผมไม่รู้นะผมไม่ใช่นักโภชนาการนะ จะต้องมีอย่างขนมปังอย่างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันหากินได้ทั่วโลกง่ายๆอ่ะ คุณต้องหัดกินอย่างนั้นด้วยหัดให้เด็กกินอย่างนั้นด้วย นะครับต้องกินให้ได้ หรือถ้าน้องเขาไม่กินจริงๆเนี่ย นะครับต้องมีมาตรการพิเศษ นะครับเรื่องเชฟเรื่องอาหารต่างๆเนี่ยตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันจะทำให้เรี่ยวแรงหมด เรี่ยวแรงหมดไม่เท่าไหร่ก๊อกสองก๊อกสามมันไม่มาครับหัวใจไม่ได้ไปท่านลองกินอะไรที่บ้านเราเรียกว่าไม่อุ่นท้องดูสิ ฮึดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นหรอกครับ จุดนี้เป็นจุดเป็นปัญหากับนักเตะทีมชาติไทยเรามาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วเรื่องอาหารการกินเนี่ย เพราะอาหารไทยมันเป็นอาหารประณีต แต่ฝรั่งเขาอะนะครับเข้ามาในครัวเนี่ยเขาเจอขนมปังก้อนหนึ่ง นะครับแค่นั้นแหละครับกับผักสักหยิบมือหนึ่ง จะเป็นเบคอนหรือเป็นไส้กรอกอะไรก็ว่ากันไป ง่ายๆเขากินเสร็จเขาก็ทำงานได้ทั้งวัน กินกาแฟดำมีสักแก้วสองแก้วแต่เราไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีน้ำพริกนะครับ น้ำปลานะครับไม่มี ทอดปลาทูหรือไม่มี อย่างไข่ดาวนะ ต้องมีด้วยนะกะเพราเฉยๆไม่ได้ต้องไข่ดาวด้วยอย่างเงี้ยคือเราฝึกเป็นนิสัยว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์ นะอาหารไทยเราเนี่ยน่าทึ่ง ดังนั้นนะ การเป็นนักกีฬานะครับเราจะต้องฝึกเด็กเราด้วย เรื่องอาหารการกินเนี่ยฝึกเลยครับ จะต้องหัดกินขนมปังให้อิ่มได้ นะครับในช่วงเวลาที่เราจะแข่งขันมันเลือกไม่ได้ ถ้านะครับถึงแม้ว่าท้องไส้มันจะไม่เต็มท้องนะแรงจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าหัวใจมันเต็มอ่ะมันไม่แอนตี้ นะมันไม่ปฏิเสธอาหาร แรงใจมันเต็มมันก๊อกสองก๊อกสามมันมาได้ครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าสำคัญนะเป็นประเด็นกับนักเตะไทยมากๆเลย ดังนั้นนะครับการเจอกับ อินโดนีเซียในคืนนี้เนี่ย แมตช์ที่แล้วดีนขาวมีท้องเสีย มีป่วยเรื่องท้องเสียเรื่องอะไรนี่แหละครับ ก็นี่เป็นประเด็นปัญหาของนักเตะไทยเรา ทีมอื่นไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ของเรามีนะมันเป็นเหตุผล ที่ทำให้ทีมไทยเราเล่นไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ นะครับจะต้องแก้เรื่องนี้กันครับ พอสมควรเลยสำหรับนักเตะไทย และนักเตะจะเป็นไทยหรือเป็นลูกครึ่งหรือมาจากต่างประเทศก็เหมือนกันแหละครับ เรื่องอาหารการกินเนี่ยสำคัญมาก นะครับถ้าไม่งั้นทีมใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเขาไม่มีเชฟตามทีมหรอก นะครับเขาดูแลกันอย่างดี นะครับ เย็นนี้นะครับเวลา 20 นาฬิกาเนี่ยผมคิดว่านะ รูปเกมจะออกมาในลักษณะที่ เราคงไม่ตั้งรับมาก นะครับ ผมคาดว่าโค้ชวังเนี่ย จะใช้วิธีการที่จะ เล่นนะครับไม่ใช่แพ็ครับเต็มที่หรอก เพราะว่าควรจะบุกเพื่อจะทำประตู นะครับอินโดนีเซียเนี่ย ถ้าไปอ่อนให้เนี่ยผมว่าโดนอัดยุบเลย เพราะว่าพละกำลังเขาเหนือกว่านะถ้าจะพูดกันไปยืนระยะเขาเยอะกว่า ถ้าเราไปตั้งรับเนี่ยมีแต่รอโดน นะครับแต่ถ้าเราเชื่อในศักยภาพเด็กเรา นะครับ ทำเกมในลักษณะที่ไม่ตั้งรับมาก ผมคิดว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะเสมอหรือชนะอินโดได้ แต่มันอยู่ที่หัวใจจริงครับสำหรับเกมคืนนี้ หัวใจจริงๆครับอย่างเดียวเลย เพราะฝีเท้าเด็กเรามีอยู่แล้ว แต่หัวใจทำไงมันจะมาเนี่ย ถ้ามันมาเย็นนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับชนกับอินโดนะครับได้อย่างสนุก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคำเดิมนั่นแหละ ก็คือนักเตะเราเนี่ยยังผมว่ายังไม่พอทีมนี้ ไม่ว่าจะเป็นปีกทั้งสองข้างยังเป็นประเด็นอยู่ ธนาวุฒิโพชัยพันธมิตรประพันธ์หรือชลวิทย์แซ่เล้าเนี่ยชวันวิทย์แซ่เล้าเนี่ยเล่นดี นะครับ แต่ยังไม่เห็นชัด ธนาวุฒิโพชัยก็เล่นดีแต่เล่นไม่ออกพันธมิตรประพันธ์ก็เล่นดีแต่เล่นไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นประเด็นเราอยู่ที่ปีกซ้ายและปีกขวาแม้กระทั่งมิดฟิลด์ก็มีปัญหา เสกสรรราตรีเอาคนเดียวไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้นชัยพลอดทนและสิทธาบุญลาต้องเพิ่ม มิติในการ ช่วยเกมรุกให้มากกว่านี้ นะครับและต้องมารับให้ทันด้วย ถึงจะมีประสิทธิภาพมากพอ นะครับเพราะมันขาดคณะคำยกอีกคนหนึ่งนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนกองหน้าของเรายศกรบูรพาเนี่ย ไปถือว่าเป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง แต่ความสม่ำเสมอในการทำสกอร์เนี่ยมันสู้แคเรนไม่ได้นะ แคเรนทารอยอันมีความสม่ำเสมอมากกว่า นะครับก็จะมี พอโอเคนะกองหลังเราเนี่ย ชนภัทรบัวพันธ์อย่างนี้ครับ แล้วก็พลเอกมณีกรเนี่ยก็สนับสนุนเกมบุกได้ดีสพลน้อยวงวิงแบ็กฝั่งขวาก็เล่นดีครับ สรวัตรโพสมันก็ใช้ได้ ถือว่าอุ่นใจได้นะ แต่นะครับเจอนักเตะอย่างเจนลาเว่นเย็นนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะแผงรับเราเนี่ย ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับในเกมรุกเนี่ยนี่เป็นประเด็นเลย มิดฟิลด์มีปัญหาปีกมีปัญหา นะครับแล้วก็ตัวจบสกอร์ก็มีปัญหาด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดโค้ชวังนะครับจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยนะ แล้วปลุก passion นะ ปีกทั้งสองข้างมิดฟิลด์ทั้งหมด และศูนย์หน้าให้ได้ ถ้าปลุกกระแสตรงนี้ได้เย็นนี้มีลุ้น นะครับนักเตะเราไม่ค่อยสมบูรณ์นี่บอกตรงเลยนะครับ แต่เราต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างถ้าปลุกไม่ขึ้นก็เสร็จอินโดครับ ไม่อวยกันนะคลิปนี้นะครับ ถ้าปลุกพลังใจไม่ขึ้นเนี่ยโดนอินโดยำแน่ นะครับโดนไม่ต่ำกว่า2 เม็ดครับ เย็นนี้ผมฟันธง ถ้าเราปลุกไม่ขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นปีกมิดฟิลด์หรือศูนย์หน้า ปลุก passion ไม่ขึ้นกำลังใจไม่มาก๊อกสองไม่มาเนี่ย เราโดนอินโดไม่ต่ำกว่า2เม็ด นะครับ ห่างจากเราอะ แต่ถ้าเรานะครับสามารถเรียกพลังเรียกกำลังใจแล้วเล่นเต็มศักยภาพได้ทั้งปีก ทั้งสองข้าง มิดฟิลด์เราเสริมเกมบุกได้ดีนะครับสิทธาบุญล่าชัยพลอดทนเนี่ย ช่วยกันดัน นะครับ แล้วมารับดีเนี่ย แล้วนะครับยศกรบูรพาเนี่ย peak ขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่เราจะเสมอหรือชนะอินโดก็มีเหมือนกัน นะครับ ออกได้ทุกประตู แต่มันอยู่ที่หัวใจเด็กเราจริงครับ เย็นนี้อยู่ที่หัวใจเด็กเราจริง
อาชญากรสงคราม อาชญากร ลูกเอ๋ยล้มลงนอนในอ้อมกอดมารดา เจ้าเอ๋ยเจ้าจากไป พ่อจะอยู่อย่างไรหนอน้ำตา ใจยักษ์ใจมันได้ไฟโลกไฟ สงครามน้ำใจคนสา ปรารถนา อาชญากรสงครามอาชญากร ต่ำช้า เราชาวไทยหยดตกภายในกลางหัวใจ คือน้ำตา รอวันสันติดอกไม้ผลิ แต่จะไม่มีลูกลูกแล้วนะแก้วตา ขอนางฟ้าตัวน้อยเจ้าชายคนดี หลับฝันนะฝันดีคือแก้วตา War criminal, criminal, my child, you fall down in your mother's arms. My dear, you are gone, how will I live? Oh, tears. What a giant's heart, what a devil's heart. The fire of greed, the fire of war, the heart of a wicked person desire. อาชญากรสงครามอาชญากร ลูกเอ๋ย ลงลงนอน ในอ้อมกอด มารดา เจ้าเอ๋ยเจ้าจากไป พ่อจะอยู่อย่างไรหนอน้ำตา ใจยักษ์ใจมันได้ไฟโลกไฟ สงครามน้ำใจคนสา ปรารถนา อาชญากรสงครามอาชญากรสามต่ มช้า เราชาวไทยหยดตกภายในกลางหัวใจ คือน้ำตา รอวันสันติดอกไม้ผลิแต่จะไม่มีลูกลูกแล้วนะแก้วตา ขอนางฟ้าตัวน้อยเจ้าชายคนดี หลับฝันนะฝันดีเถอะแก้วตา